กรี๊ดพลอย เฌอมาลย์ประกาศคบโต้ง Twopee คนบันเทิงแห่คอมเมนต์ทั้งวงการทำเอาร้องกรี๊ดเมื่อพลอย เฌอมาลย์นั้นได้ประกาศคบแรปเปอร์ดังอย่างโต้ง Twopee คนบันเทิงแห่คอมเมนต์ทั้งวงการ ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาสักระยะสำหรับโต้ง Twopee พลอย เฌอมาลย์ หลังทั้งคู่มีภาพร่วมเฟรมในงานปาร์ตี้อยู่บ่อยครั้งก่อนที่ต่อมาโต้ง Twopee ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหวั่นไหวกับพลอยเพราะปลื้มมาตั้งแต่เด็กๆ พลอยเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง และในเวลาต่อมาพลอย เฌอมาลย์นั้นก็ได้โผล่กลางไอจีโต้ง Twopee หลังถูกจับตามองเป็นรักครั้งใหม่โดยงานนี้โต้ง Twopee นั้นก็ได้โพสต์ไอจีหลังเฉลยว่าตนเองคือหน้ากากคิงโพธิ์ดำในรายการ Mask Singer สิบสอง จากนั้นพลอย เฌอมาลย์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเท่มากๆครับ ก่อนโต้ง Twopee จะตอบกลับว่าขอบคุณครับพี่พลอย งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างจิ้นหนักและลุ้นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะได้ไปต่อหรือไม่ และล่าสุดก็ทำเอาร้องกรี๊ดเมื่อพลอย เฌอมาลย์นั้นได้ประกาศคบแรปเปอร์ดังอย่างโต้ง Twopee ทำเอาคนบันเทิงแห่เมนทั้งวงการ โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพขณะโต้ง Twopee กำลังสวมกอด แล้วพร้อมแคปชั่นว่า I told the stars about you ท่ามกลางคนบันเทิงอาทิปูไปรยา อุ้มลักขณาพลอยหอวังพีทพล เมทัลที่เข้ามาคอมเมนต์ยินดีอย่างมากมาย